Say hi! สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ มินิคอนเสิร์ต A Entertainment Group ขอเสียงหน่อยเร็ว เยี่ยม โอเค ขอเสียงให้ผู้ร่วมร้องของพี่เอด้วยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนของพี่เอทุกคน เอฟ ซี ของพี่เอทุกคนนะครับ ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ
รักมากมาย เยี่ยม เป็นคนชอบลุยให้จีบให้คุยกับใครใครก็ไหว ให้ทำอะไรไม่เคยหนักใจเท่าครั้งนี้เลย เจอมากี่คนฉันลองว่าสนตะลุยชนไม่ถอย เจอเธอกับใครต้องใส่เกียร์ถอยก็คราวนี้เอ้า
อยากจะคุยยังไม่กล้าเลยขนาดว่าเคยเป็นเสือปืนไวแต่กับคนนี้ไม่รู้เป็นไง เจอที่ไรกับเก่งจนช้า
เจอเธอกี่ครั้งก็ยังปอดปอดคิดแล้วมันปอดปอดต้องถอยทุกครั้งเลย เจอกี่ครั้งไม่ไหวปอดปอดคิดก็คงจะจอดงานนี้แน่ๆเลย ข้างหน้าว่าไง เยี่ยม โอเค
ตำราที่มีเพื่อจำขึ้นใจก็เอามาวิจัย เอาใจอย่างไรพูดจายังไงก็สอนน่าดู พอเจอกับเจอจิตใจก็เจอกระจายไปในไหน ยังกลัวเลยไปต้องอึดอัดใจอยู่อย่างนี
อยาก้จะคุยยังไม่กล้าเลย ขนาดเราเคยเป็นเสือปืนไวแต่กับคนนี้ไม่รู้เป็นไง เจอที่ไรกับเก่งจนจา
เชื่อที่ไร มันเก่งจนช้า
น
เจอเธอกี่ครั้งก็ยังตะโกนคิดก็ยังตะโกนไทยทุกครั้งเล
ลุกขึ้นมา
ย เจอเธอกี่ครั้งไม่ไหวปะปอคิดก็คงต้องจอดงานนี้แน่ๆเลย
ลุกขึ้นมา ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมาก เจอกี่ครั้งก็ยังปอดปอด คิดแล้วมันปอดปอด ต้องถอยทุกครั้งเลย เจอกี่ครั้งไม่ไหวปอดปอด คิดว่าคงจะจอดงานนี้แน่ๆเลย
เจอกี่ครั้งก็ยังปอดปอดคิดแล้วยังปอดปอดต้องถอยทุกครั้งเลยเจอกี่ครั้งไม่ว่าปอดปอดคิดว่าคงต้องจอดงานนี้แน่ๆ
เอ้าเอ้า เจอกี่ครั้งก็ยังปอดปอด คิดแล้วมันปอดปอด ต้องถอยทุกครั้งเลย เจอกี่ครั้งไม่ไหวปอดปอด
เจอใครครั้งไม่ไหวปอดปอดคิดว่าคงต้องจอดงานนี้แน่ๆเล
คิดว่าคงจะจอดงานนี้แน่ๆเลย
ย
โอเค
ขอบ คุณครับขอบคุณครับขอบคุณพี่เอด้วยนะครับที่ให้เกียรติในวันนี้นะครับผม
Thank you so much ขอบคุณมากมาก รักมากมาก
ขอบคุณ ทั้ง เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี ของพี่เอทุกๆคนนะครับ
เดินทางกลับบ้านปลอดภัยด้วยนะคะ
แล้วเจอกันครั้งหน้านะครับถ้าพี่เอเชิญนะครับผม
ใครกลับไม่ได้เดี๋ยวพี่ไปส่ง โอเคป่ะ แวะข้างทาง